สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวมา จัดบอนสีเป็นชุด และมีฟอร์มกอนะคะ เยอะ หลากหลายสายพันธุ์ค่ะ FC นะคะ อย่างต้นนี้ก็มีอสงไขยคู่ไปกับธาตุบางแก้วนะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะไล่ไปทีละชุดละชุดเนาะแล้วก็ยังมีสีเลิกงามนะคะ มีเพชรบ้านปทุม แล้วก็มี ไผ่ขวัญสิรินะคะ FC ป้าแมวก็จัดให้เป็นชุดเป็น ไปเลยนะคะ ชุดละ 250 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีถ้าโอนนะคะ ถ้าปลายทางป้าแมวขอ 20 บาทค่ะ เที่ยวนี้นะคะ ขอ 20 บาท กี่ชุดก็ 20 บาทค่ะ ปลายทางก็กี่ชุดก็ส่งให้ฟรีนะคะ 250 บาทจ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มชุดที่ 1ก่อนเลยนะคะ FC ว่า FC จะถูกใจชุดไหน FC จดชื่อไว้นะคะ ชุดที่ 1 ชุดที่2เนาะป้าแมวให้ทุกชุดเนี่ยไป 5 กระถางนะคะ ทุกชุดมี 5 กระถางถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะ FC แถมส่งให้ฟรีด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวพามาชมชุดที่ 1 ก่อนจ้า ค่ะ ฝากเบอร์โทรก่อนจ้า นี่นะคะป้าแมวเป็นคนที่พูดเร็ว แล้วก็ไม่ได้ พูดไม่เก่งเหมือนพี่ๆท่านอื่นนะคะ FC เนาะป้าแมวก็ต้องกราบขอโทษนะคะบางทีป้าแมวบกพร่องอะไรบ้างก็ ขออภัย FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ป้าแมวก็จะย้ายที่อยู่ตรงนี้นะคะ ไปอยู่ที่ใหม่อีกที่นึงนะคะ FC ก็เลยเอาบอนสีที่เป็นฟอร์มกอจัดออกมาขายให้ FC ทุกท่านนะคะ ค่ะ FC คะหงส์ดารุณอ่ะเขาจะกัดสีอ่ะสวยมากนะคะ เดี๋ยวป้าแมวเอามันมีอยู่ ชุดหนึ่งที่กัดสีเดี๋ยวป้าแมวพาดูนะแป๊บหนึ่งนี่นะคะ หงส์ดารุณเขาจะกัดแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ จะกัดสวยมากกว่านี้นะคะ หงส์ดารุณนะคะ นี่คือหงส์ดารุณนะคะ ที่ป้าแมวขายให้ FC นะ FC เอาไปเลี้ยงเป็นฟอร์มกอได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปชมชุดที่ 1ก่อนนะคะ ชุดที่ 1ค่ะ FC นี่นะคะ ได้หงส์ดารุณนะคะป้าแมวให้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ หงส์ดารุณนะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เห็นไหมคะ FC หงส์ดารุณนะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็น นี่กระถางมันล้นแล้วนะคะ FC มันล้นแล้วเนาะ FC ดูต้นเขานะคะ สูงเกือบไม้บรรทัดนะคะ นี่นะคะ ไม้แข็งแรงค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ หงส์ดารุณในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่1 FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วไปเลยนะคะ8นิ้วไปเลยค่ะ ชุดที่1นะคะ แล้วก็ยังได้พิกุลทองนะคะหลงเหลือมานะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่พิกุลทองขอโทษค่ะ มนเทียนทองค่ะ FC มนเทียนทองเป็นไม้ที่สวยมากนะคะ แล้วก็เป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เก่าที่สวยนะคะ ซึ่งหายากมากๆนะคะ ไม่ค่อยได้มี พี่ๆทำแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ท่านก็ไปทำไม้ใหม่ๆสวยๆออกมากันมากนะคะค่ะมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ เป็น ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ยักษ์ปักหลั่นค่ะ FC ได้ไป1ต้นค่ะ เทพธิดา1ต้นค่ะ แล้วก็ปีกนางฟ้า1ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่1ค่ะ250 บาทนะคะ ต่อมาชุดที่2ค่ะ เป็นไผ่ขวัญสิรินะคะ FC ไผ่ขวัญสิริเนี่ยเวลากัดสีมาเธอจะสวยมากเลยนะคะ นี่นะคะ ได้ไป1ต้น FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง 8 นิ้วได้เลยนะคะ8 นิ้วได้เลยนะนี่ โตโตมากเลยนะคะโตมากเป็นไม้ที่แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีหงดารุณนะคะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8 นิ้วเลยนะคะ แต่ละต้นป้าแมวให้ไปเนี่ยเป็นไม้แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้นะคะ มาด้านนี้ค่ะ หนุมานขัดสมาธิค่ะ เดี๋ยวป้าแมวให้ดูนะคะ หนุมานขัดสมาธิในกระถางนี้ป้าแมวให้ไป5ต้นนะคะ FC 5ต้นนะคะ เวลากัดสีมาเนี่ยจะสวยเป็นออกเป็นใบกลมนะคะหนุมานขัดสมาธินะคะ FC นี่นะได้ไป5ต้นนะคะ FC แข็งแรงนะคะ แข็งแรงเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนอกตู้เปลี่ยนเป็นกระถาง8ทุกต้นได้เลยนะคะ มากระถางนี้ค่ะ เป็นยักษ์นะคะ ยักษ์สิงหนนะคะ FC ยักษ์สิงหนนะคะป้าแมวให้ไปสองต้นนะคะสองต้นไหมกระถางนี้สองต้นนะคะสองต้นยักษ์สิงหนเป็นบอนเก่าอีกกระถางหนึ่งนะคะ มาด้านนี้ค่ะ มีกระถางเดียวแล้วนะคะ สุดท้ายเลยกระถางนี้ไม่มีแล้วนะพญาขอมดำค่ะ FC นี่นะคะดำทั้งใบดำทั้งก้านเลยนะคะ ได้ไปทั้งหมด5ต้นนะคะ อยู่ในชุดที่2จ้ะ ค่ะ ต่อมายังอยู่ชุดที่3ค่ะ FC ชุดที่3นะคะ ได้ไผ่ขวัญสิรินะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ นี่ไม้สร้างหัวทั้งหมดแล้วนะคะ นี่ป้าแมวนำออกมาแบ่งปัน FC นะคะ กัดสีสวยมากนะคะ ไผ่ขวัญสิรินะคะ แล้วก็ได้ยักษ์ นะคะ ยักษ์วิชุดาไป1ต้นนะคะ แล้วก็มีหนุมานเชิญธงนะคะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะหนุมานเชิญธงค่ะ แล้วก็ ต้นนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวป้าแมวลืมชื่อ ขุนรัตนาวุฒินะคะ FC เนี่ยสวยมากนะคะเวลากัดสีนะ มาด้านนี้ค่ะ กระบี่นายร้อยนะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ FC นี่นะคะ อยู่ในชุดที่2นะคะ ได้ทั้งหมด5ต้นนะคะไผ่ขวัญสิรินี่ก็คุ้มเลยนะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะไผ่ขวัญสิรินะคะ กระบี่นายร้อยในกระถางนี้ก็มี2ต้นนะจ๊ะหนุมานเชิญธงก็2ต้นค่ะ นะคะแล้วได้ยักษ์วิชุดากัดสีสวยๆต้นแข็งแรงไปอีก1กระถางนะคะ คุณรัตนาวุฒิก็กัดสีสวยจ้ะอยู่ในชุดที่3นะคะ ต่อมาชุดที่4ค่ะ FC ได้บ่อเงินเป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ อยู่ในชุดที่4นะคะบ่อเงินอยู่ในกระถาง5นิ้วค่ะ แล้วก็มาหงดารุณค่ะนี่นะคะ กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ FC นี่นะคะ หงดารุณนะคะ สวยมากค่ะ ใบจะ ยาวแหลมสวยเลยนะคะ หงดารุณนะคะ FC นะ แล้วก็ได้นางยักษ์นะคะ นางยักษ์ตีชดานะคะ ไป1ต้น แล้วก็ไผ่ขวัญสิรินะคะ FC 1ต้น แล้วก็มาต้นนี้นะคะ ต้นนี้ไม้ มีหัวแล้วนะคะ สีกาญจนาค่ะ FC สวยมากนะคะ ใบใหญ่สวยนะคะ ชุดที่4ค่ะ ต่อมาเป็นชุดที่5ค่ะ ได้นาลีบูรพาต้นใหญ่ๆในกระถาง5นิ้วไป1ต้นค่ะชมพูทวีป FC ไปเปลี่ยนกระถางเป็นกระถาง6นิ้วได้เลยนะคะ แล้วก็ได้ ยักษ์สุชาดาไปอีก1ต้นนะคะกูเปลันนะคะได้ไปอีก1ต้นค่ะ แล้วก็มาด้านนี้ค่ะ ต้นนี้ชื่อนางสุรสวดีนะคะ FC ได้ไป1กระถางค่ะชุดที่5ค่ะ ต่อมาชุดที่6ค่ะ กระถางนี้ มีหงดารุณคู่กับไก่อัมพันธ์แล้วก็ฮองเฮาแล้วค่ะแล้วก็มีนาลีบูรพานะคะ ต้นนี้น่าจะเป็น ศิลาหุ้มทองนะคะ FC ต้นนี้นะคู่ไปกับศิลาหุ้มทองนะคะนาลีบูรพาค่ะ ก็มีหลวงพ่อพูน1กระถางค่ะ แล้วก็มีด้านนี้ค่ะ FC นี่นะคะ เพชรศรีปทุมนะคะในกระถางนี้ได้ไป2ต้นชัวร์ๆก่อนนะคะแต่ว่ามันน่าจะได้3ต้นแล้วเนี่ยป้ายสวยมากนะคะเพชรศรีปทุมนะคะเป็นฟอร์มกอ FC เอาไปเปลี่ยนเป็น กระถาง6นิ้วกระถาง8นิ้วเลยนะคะ FC เนี่ยนะคะลากเดินทะลุทุกต้นเลยนะคะ อยู่ในชุดที่5ค่ะชุดที่6ชุดนี้ชุดที่6นะคะเพชรศรีปทุมนะอยู่ที่ชุดที่6จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่8ค่ะ FC มีอุสามณีนะคะ1ต้นปีกนางฟ้านะคะ มหาชาติค่ะแล้วได้ต้นนี้ไปอีก1ต้นนะคะต้นใหญ่ๆ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะ กัดสีสวยมากจริงๆค่ะไผ่ขวัญสิรินะคะ FC ไผ่ขวัญสิรินะคะไป1ต้นจ้ะ แล้วก็มีต้นนี้ค่ะ อีก1กระถางนะคะพระโมคคัลลาค่ะนี่นะคะได้ทั้งหมด5ต้นจ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่8ค่ะ FC ชุดที่8นะคะยังได้ไผ่ขวัญสิริไปอีก1ต้นนะคะ นาลีบูรพาค่ะสวยๆเลยนะคะ FC พญาหงส์ค่ะ มาด้านนี้นะคะคุณปัญจนึกนะคะคุณปัญจนึกได้ไป1ต้นจ้ะ แล้วมาด้านนี้ค่ะได้ไป2ต้นนะคะในกระถางนี้นะคะเป็นบอนใบหอกที่สวยหน้านี้น่าจะเป็นกัดหน้าชมพูนะคะชมพูสวยมากนะคะ FC ป้าแมวเคยขายให้พี่ท่านหนึ่งไปแล้วนะคะนี่ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะอันนี้ได้เป็นชมพูแล้วกัดสีมาเธอจะสวยเป็นชมพูสวยมากๆเลยค่ะ FC ต้นนี้นะคะขายไปนานแล้วค่ะ นี่นะคะอยู่ในชุดที่8ค่ะ FC อยู่ในชุดที่8จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่9ค่ะชุดที่9นะคะชายชนแดงสวยๆแบบนี้นะคะในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ คุณรัตนาวุฒิ1ต้นนะคะ FC หงเหมราชค่ะ อันนี้ก็เป็น ยักษ์นะคะยักษ์ปักหลั่นค่ะ FC ยักษ์ปักหลั่นนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ศิลาเพชรคู่ไปกับพระนครนะคะ FC นี่นะคะพระนครนะคะ ศิลาเพชรนะคะคู่ไปกับพระนครค่ะนะคะอยู่ในชุดที่9นะคะ ต่อมาเป็นชุดที่10ค่ะ FC ชุดที่10นะคะ ได้มนเทียนทองไป1ต้นค่ะ ต้นนี้ป้าแมวลืมชื่อเลยด่างสวยมาก FC ได้เป็นในกระถางนี้ได้นี่นะคะด่างสวยมากๆเลยนะคะ ในกระถางนี้ได้ไปทั้งหมด4ต้นนะคะ FC นี่นะคะลืมชื่อไม้ต้นนี้จริงๆนะคะ FC เก็บไว้นานมากนะคะ ลืมเลยนะคะ เป็นบอนที่ด่างสวยค่ะ ได้อันนี้เป็น1ต้นนะคะ กระถางนี้ก็ลืมชื่อนะคะ FC เนี่ยสวยทั้งสองกระถางนะคะ มันจะใช่ อะไรนะเกี่ยวกับราหูอมจันทร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะต้นนี้นะเหมือนราหูอมจันทร์นะคะ FC ต้นนี้นะคะ ไม่แน่ใจนะลองเอาไปเลี้ยงดูนะคะ ในกระถางนี้ได้ไป2ต้นนะคะ อันนี้ลืมชื่อนะคะ แล้วก็ต่อมาด้านนี้ค่ะ เป็น ธาตุบางแก้วค่ะไซส์แข็งแรงค่ะ FC ในกระถางนี้มี2ต้น แล้วก็ได้ขุนรัตนาวุฒินะคะ ไป1กระถางนะคะ อยู่ในชุดที่9จ้ะ ค่ะ FC ชุดนี้เป็นชุดที่10นะคะ ชุดที่10เนาะ ทำไม บอกชื่อชุดผิดไปนะคะ ขอโทษค่ะ ชุดที่10นะคะ ชุดนี้จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่11ค่ะ FC มีอสงไขยนะคะ ในกระถางนี้มีอสงไขยคู่ประกธาตุบางแก้ว FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วเลยนะคะไซส์ใหญ่มากแล้วนะคะ เนี่ยนะ อสงไขยคู่ประกธาตุบางแก้ว พระโมคคัลลา1ต้น นี่ค่ะสวยๆนะคะป้าแมวให้เป็นฟอร์มกอไปนะคะ FC เพชรบ้านปทุมนะคะ FC นี่นะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ เป็นฟอร์มกอทั้งหมดนะคะ แล้วก็ได้นางยักษ์สุชาดา แล้วก็มี นางผิวค่ะนี่นะคะ250 บาทส่งให้ฟรีนะคะโอ้วันนี้ได้บอนป้ายสวยๆแล้วก็สวยทุกชุดเลยค่ะ FC นะคะอยู่อันนี้ชุดที่11จ้ะ ต่อมาชุดที่12ค่ะ FC ก็ยังอยู่ที่เพชรบ้านปทุมอยู่นะคะ FC ได้เป็นฟอร์มกอนะคะ ได้ไป2ต้นนะคะ2ต้นนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะ ชุดที่12เนาะ แล้วก็มี นินอายาลาค่ะ FC เวลากัดสีมาจะสวยมากนะคะ นินอายาลา มีปีกนางฟ้าค่ะ ปีกนางฟ้า1กระถางนะคะ ขุนรัตนาวุฒิ1ต้นจ้ะ หลวงพ่อพูนกัดสีสวยๆแบบนี้นะคะ FC 1กระถางนะคะ สวยทุกชุดเลยนะคะ ชุดนี้อยู่ในชุดที่12จ้ะ ต่อมาเป็นชุดที่13ค่ะ FC ต้นกระถางนี้คือจากพระนารายณ์นะคะ กัดสีสวยค่ะ จากพระนารายณ์นะคะ ต่อมาต้นนี้ค่ะ ชื่อว่าธิดาสวรรค์นะคะ1ต้น หลวงพ่อพูน1กระถางนะคะ ปีกนางฟ้า1กระถางค่ะ สีเลิกงามนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ FC อีก1กระถางนะคะ สีเลิกงามจ้ะ อยู่ในกระถาง4นิ้วจ้ะ ต่อมาชุดที่14ค่ะ มีสีเลิกงาม1ต้นนะคะ บอนกาบพรหมณี1ต้นจ้ะ เดี๋ยวแมวเด็ดใบนี้ไม่สวยนะคะ นี่นะคะ สีเลิกงาม ป้ายสวยๆค่ะ FC บอนกาบพรหมณีค่ะหนุมานประสานกายจ้ะ ได้ชายชนในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้นะคะ หลวงปู่ขาวอีก1ต้นค่ะ FC นี่นะคะ ชุดที่ ชุดนี้อยู่ในชุดที่14นะคะ FC ต่อมาชุดที่15จ้ะชุดที่15นะคะ มีสีเลิกงามค่ะ1ต้นนะคะรัศมีเงิน1ต้นค่ะ ปาวุ้นจิ้น1ต้นค่ะ แล้วก็สีมหาโพธิ์นะคะสวยๆค่ะ FC มัคควานค่ะอยู่ในชุดที่14จ้ะ ขอโทษค่ะอยู่ในชุดที่15ขอโทษนะจ๊ะขอโทษมากๆจ้ะ15จ้ะ15/1ค่ะอันนี้15/1นะคะชุดที่15/1มีปีกกินนะ เดี๋ยวกระถางนี้ลืมชื่อเดี๋ยวก่อนนะคะนางกิรินีเทวีจ้ะ FC 1กระถางนะคะได้ เพชรบ้านปทุมในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะไซส์สวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ FC แล้วก็มีกระบี่นายร้อย1ต้นจ้ะ ปีกนางฟ้า1ต้นนะคะ ก็ได้ขุนรัตนาวุฒิไป1ต้นนะคะชุดที่15/1จ้ะ ต่อมาชุดที่16ค่ะ FC ชุดที่16นะคะมีพญาพันวังนะคะในกระถางนี้2ต้นค่ะ ได้นางยักษ์สุชาดาไป1กระถางนะคะ เพชรบ้านปทุมนะคะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ FC ไซส์แข็งแรงนะคะไปเปลี่ยนกระถาง6นิ้วได้เลยนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะป้าแมวให้ชุดละ2ต้น2ต้นไปเลยนะคะชุดที่16นะคะ แล้วก็ได้อันนี้ค่ะที่ FC ตามหากันมานานนะคะป้าแมวไม่เห็นเอามาบ้างเลยนี่นะคะป้าแมวเอามาให้แล้วนะคะเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนชอบลืมชื่อเรื่อยเลย ต้นนี้ค่ะ FC มณีจันทร์นะคะเป็นบอนที่ด่างสวยๆแบบนี้นะคะได้ไป2ต้นนะคะมณีจันทร์นะคะ ชุดที่16นะคะแล้วก็ได้ยักษ์สิงหนนะคะในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ ต่อมาชุดที่17ค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ FC คู่ไปกับพันดาวนะคะในกระถางเนี้ยมี2ต้นค่ะ แล้วก็ยังมี จากพระนารายณ์1กระถางค่ะ ได้คุณปัจจนึกไป1ต้นนะคะคุณปัจจนึก และด้านนี้ค่ะ เท้าจันทชนค่ะ1กระถางค่ะแล้วมาอีก ต้นนี้ค่ะได้ศิลาหุ้มทองหน้าเหลืองนะคะด่างเหลือง นี่นะคะเหลืองสวยๆแล้วก็คู่ไป ได้กระถางนี้มี2ต้นคู่นะคะได้ไป2ต้นเลยนะคะอยู่ในชุดที่17นะคะ คู่ไปกับเพชรบ้านปทุมนะคะ FC คู่ไปกับเพชรบ้านปทุมนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเป็นชุดที่18ค่ะ ชุดที่18ได้ชัยชนกระถางใหญ่ไซส์แม่พันธุ์นะคะ1กระถางค่ะสีปาดนะคะนี่นะคะ FC ไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่เลยนะสีปาดค่ะ ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะหลวงพ่อพูน1ต้นค่ะกระบี่นายร้อยนะคะ1กระถางค่ะ มาต้นนี้จะกัดสีสวยมากนะคะ FC ต้นนี้ เดี๋ยว ต้นนี้นะคะ FC ชื่อว่าอุสามณีค่ะสวยๆเลยนะคะเวลากัดสีไปนะคะ